สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็อยู่ที่หยกมณีนะคาเฟ่บิงซูนะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเตรียมอุดมนะ สว่างแดนดินสกลนครนะสำหรับหยกมณีคาเฟ่บิงซูนะทุกคนบิงซู ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะต้องบิงซูจริงๆนะแล้วก็ที่นี่นะเปิด 10 โมงปิด 1 ทุ่มนะเปิดร้าน ทุกวันนะปิดวันจันทร์จะเรียกว่าทุกวันก็ไม่ได้ปิดวันจันทร์นะ <laughs> ก็คือเปิด 10 โมงปิด 1 ทุ่มนะปิดทุกวันจันทร์นะแล้วก็ เวลาที่มีเทศกาลต่างๆก็เขาก็จะแจ้งทางเพจนะก็ลองติดตามกันทางเพจนะก็ช่วง สงกรานต์นี้นะโอ้โหตั้งแต่สงกรานต์มานี้นะอากาศร้อนมากทุกคนเขาบอกว่าจะ 40-50 เลยโหอะไรจะแบบขนาดนั้นเนาะแล้ว <laughs> บิงซูแบบละลายเร็วมากขนาดว่าข้างในนี่คือแอร์เย็นมากขอบอกว่าสำหรับที่หยกมณีนะปกติเขามี2ห้องนะก็เมื่อก่อนยูเคยทำคลิป2ห้องไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาปรับปรุงใหม่นะเหลือแค่ห้องเดียวทุกคนคือไม่ได้มานานมากสำหรับหยกมณีเขาบอกว่าตอนที่ยูเข้าไปยังไม่มีคนทุกคนแต่ว่าพอเข้าไปแค่แป๊บเดียวนะแล้วช่วงเวลานี้คือเวลาช่วงบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคือเลยเวลาเที่ยงนะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะทุกคนลูกค้ามาจากไหนไม่รู้นะ เต็มทุกโต๊ะค่ะแล้วก็มีคนมาต่อคิวแบบว่าหิ้วกลับบ้านด้วยโหขายดีมากคือช่วงหน้าร้อนเนาะ ช่วงนี้คือแบบอาจจะแบบว่าด้วยช่วงนี้คือมีเมนูใหม่นะคือพามาดูเมนูใหม่นะบิงซู ทุเรียนนะ <laughs> คือช่วงก่อนที่เคยมานี่คือเป็นบิงซูแบบชาเย็นนะที่อยู่ทำคลิปไปแต่ว่าเขามีน้ำปั่นนะมีน้ำปั่นหลายแบบมากนะแล้วก็มีจัดชุดบิงซูได้แบบเข้ากันเข้ากัน <laughs> โดยเฉพาะแบบว่าโอ้ยชุดทุเรียนทุกคนทุเรียนชุดบิงซูทุเรียนอร่อยมากในชุดนะไม่แพงเลยคือ300กว่าบาทนี่คือ มีครบอ่ะคือโอ้โหเดี๋ยวมาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับน้ำปั่นนะมีทั้งรวมมิตรมีทั้งชาคือเลือกได้เลยนะว่าอยากจะได้แบบไหนนะคือเขาก็มีให้เลือกว่า จะซื้อแบบทั้งชุดหรือว่าจะซื้อแยกเป็นแก้วนะแล้วบรรยากาศในร้านนะทุกคนคือไม่ว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวยทุกมุมเลยนะที่สำคัญคือแอร์เย็นมากทุกคนแอร์เย็นหนีร้อนมาพึ่งเย็นต้องที่นี่เลยนะสำหรับคาเฟ่บิงซูนะหยกมณีนะคือปกติยูก็ไม่ค่อยช่วงที่ผ่านมานะยูก็ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะแต่แบบ ช่วงนี้แบบมันอากาศร้อนนะแล้วก็ อยู่ คือว่าช่วงสงกรานต์ไม่รู้จะไปไหนนะ เขาบอกว่ามีเมนูใหม่ที่นี่นะสำหรับหยกมณีนะบิงซูทุเรียนนะโอ้ทุเรียนอร่อยมากกรอบกรุบๆ <laughs> คือเป็นทุเรียนหมอนทองนะคือเขาก็คัดเลือกมาแบบทุเรียนคือสดมากเลยนะทุกคนแล้วนี่เขาที่เขาแบบตกแต่งนะถ้วยชาน่ารักมากทุกคน เออมันแบบคือที่สำคัญคืออากาศมันร้อนตอนนี้แต่ว่าเข้ามาข้างในคือแอร์เย็นแต่ขนาดว่าแอร์เย็นทุกคนบิงซูละลายเร็วมาก <laughs> ต้องกินแข่งกับเวลานะ สำหรับที่นี่นะที่หยกมณีนะก็จะเน้นเป็นแบบเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มเป็นแบบน้ำปั่นนะคือน้ำปั่นหลายเมนูค่อนข้างจะเหมือนไอติมปั่น <laughs> แล้วก็บิงซูนะซึ่งอันนี้นะเมนูชาเย็นนะชาเย็นใส่ชีสนะคือชีสนี่คือมาทั้งแท่ง <laughs> จริงๆอยากให้เขาเผาสักหน่อยนะสำหรับบิงซูเห็นไหมทุกคนแบบบิงซูของเขาอะทำให้คือเขาแบบดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนสายไหมอะคือหรูหรามากนะดู การจัดวางนะแบบสไตล์ไทยๆนะจะมีอันนี้คือ เค้กกล้วยหอมนะแล้วก็เป็นวิปปิ้งครีมข้างบนนะแล้วก็ที่สำคัญคือแบบอันนี้เลยนะ ทุเรียนนะคะทุเรียน <laughs> เนี่ยมีชาเย็นนะในชุดของทุเรียนนะ ถ้าใครสั่งบิงซูทุเรียนนะก็จะได้ทุเรียนปั่น1แก้วนะคือนอกเหนือจากทุเรียนปั่นแล้วก็จะมีเค้กกล้วยหอม2อันตรงนี้นะแล้วก็มีท็อปปิ้งที่เขาให้มานะนมข้นตรงนี้กับถั่วตรงนี้นะขอบอกว่า ต้องใส่นะ <laughs> เพราะว่าบางทีเราจะรู้สึกว่าบิงซูมันจืดไปนิดนึงนะคือคล้ายๆกับหวานเย็นนะคล้ายๆแบบ น้ำแข็งใสนะถ้าไม่ใส่นมสดไอ้นมข้นมันจะเหมือนขาดอะไรไปนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบลดหวานคุมน้ำตาลก็งดนะ <laughs> อันนี้นะทุกคนเป็น รวมมิตรปั่นนะโอ้โหใส่ลูกชิดคือให้ความรู้สึกเหมือนกินไอติมแบบไอติมกะทิเลยนะแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะอร่อย